เห็ดไข่หลายเนาะ เห็ดไข่นี่ เห็ดไข่เท่าๆนะ
ทั้งไตบ่เป็นตะเกิด
อืมเดี๋ยวเถอะไอ้มาเขาพามึงที่ไหนบ้างนี่ มาเข้ามามา ตั้งแต่นอกเพียงพวกไปทุ่มแบบนี้เลย
ไปพี่น้อง สิไปใส่เกาะ
ฮะสวัสดีครับ
ไปใส่
ปวดหัวบอกว่าเอาอัน อันเสียเห็ดไปไปใส่อันต้นย่างครับ เอาน้ำล้างเห็ด
เสียงเห็ดจะมาปี
มีเห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดกอนเห็ดอะไรอะ
เห็ดใครล่ะ
แล้วก็เห็ดละโงก
เห็ดใครล่ะ
เห็ดเรานี่แหละ
เห็ดใคร
เห็ดเราเออ เอาอัน เอาไปใส่หลายรอบแล้ว เพราะว่าต้นมันใหญ่พี่นานน่าจะน่าจะเกิดอยู่ เอาเสียนไปยองยองใส่ไปโหดโหดโหดไปให้เป็นเชื้อไว้ เอาฝุ่นลงเอาฝุ่นลงเห็นพี่นางน่าจะเกิดอยู่คิดว่า เอ๊ะ
ไม่ต้องร้องตามค่ะแม่จะไปเชื้อเห็ดไปใส่กับพ่อแป๊บหนึ่ง
สวนสัตว์ สามตัวนี้นี่ก็สามตัวนี้ปล่อยกันรู้เพื่อนเลย
ไม่ต้องร้องค่ะ แม่ลงไปสวนก่อนแป๊บหนึ่ง
อยากออก บ่อยทองกันตัวดอก
ผ้าออกแล้วมือนั้น
หืม
เสียไปน้ำหา
เออเห็นอยู่สิ
มีค่อนวันหุ่นวันโศก
เห็น มันโซเห็นมันน่ะ
อืม
ยังมาส่งบ่ต้องไปเอา
ไปเรือลงไปใส่ไปพี่
ยิ้มทางตัว น้ำมาใส่นี่ รถโม่ปูนมัน
อืมเป็นทำงานอยู่นี่
ตายแล้วพวกเทียน ต้นตายสิ
น่าสิตายสิ้นดีหรือยัง
ต้นต้นที่ตายละ
จะพาเอาเชื้อเห็ดไปใส่นะคะ บรรยากาศตรงหน้าพี่น้องคะ
บ้านว่าไร รถแม่ เขาหันว่าไรบ่รถเนาะ
โพนมันมีวังเข่าอยู่ ก็มาได้ขี้ขึ้นมาหนีโยขึ้นมาหนี ว่าค่าเหล็กค่าเหล็ก ค่าเหล็ก เสียเห็นมาใส่เหงาย่าง รอดอ่ะมันที หยากงามครับปล่อยงัวกันนะมืออื่น
โอ้ย ห้องตัวตัด เก่มากว่าเจ้าผู้หับข่อยเนี่ย ยองเกิน มาพี่ยองเกิน มาครับ เอาไปหยอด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 ตรงนั้น น้ำล้างเห็ด น้ำซุปแบบเข้มข้น เห็ดไข่
เห็ดสมปีเห็ดดอกพี่น้อง
เห็ดสมปีเห็ดดอกกับเห็ดอัน
พลอยไปใส่วะ ไปใส่วะ
ขันบัน ขันยองยองเฮ้ย
เชื่อเห็ดละโงกเอาใส่แล้วพี่น้องอันนี้เป็น
นี่เห็ดงก
เห็ดสมปีที่เราไปหาอยู่น้ำปลาน้ำดงนะคะมายองใส่ตืมกันให้มันเกิดว่าซั่น
เห็ดไข่ก็มีเห็ดไข่อะไร เห็ดไข่อะไรเนาะ เห็ดไข่อัน เห็ดไข่เถาๆนะ มันเดือดเปื่อย สารพัดเห็ด
มาเบิ่งว่าเราลงแล้วมันสิเกิดบ่พี่น้อง จักปีทั้งเกิดเกิดแท้แต่ว่าถ้าเบิ่งว่าจักปีมันจั่งสิเกิดค่ะ
ปีหน้าบ่เกิดบ่ว่ามันเริ่มใหญ่แล้วข้างหลัง สุดๆใหญ่ๆมัน มันเป็นเชื้อแล้ว
พอแล้ว โอ้ยไปจับกับครูไว้เขาเร็ว
ว้าบักหนักหนึ่ง
จับไปซื้อบ่ได้ให้ฮับ
อืม
เลือก เลือกออกไหม
เกียบบ่ได้รอด เทไปไปเทใส่รอพุ่นรอมันต้นหกๆหลายๆพุ่น
ใส่เบิดนี่
ฮะ
ใส่เบิดนะ
ดีบ้าง
ระวัง ระวัง
เดี๋ยวมื้อนั้นเก็บลง
เมื่อไหร่คะ
มือค่ะ
ปลาย่างใหญ่ล่ะเด้พี่น้อง
ตั้งแต่ไม่ได้เกิดตั้งแต่หอมห่วยๆเลย
ฮะ
ได้เกิดดีตั้งแต่หอมห่วย
ไปเลย แลนบักคันพุ่น ทั้งใจบ่เป็นตาเกิด
อืมเดี๋ยวเถอะ มาเข้ามามึงที่ไหนบัง มาเข้ามามา ตั้งแต่นอกเที่ยงพวกไปชุ่มแบบนี้เลย
เขาหนีหอดแทนใดล่ะห้องกระมาเนาะถูกมึงเนาะ บรรยากาศตอนเย็นที่บ้านสวนนิลุยนะคะ เอาเสียเห็ดมาใส่เหงา
หอมห่วยห่วย
ต้นใหญ่ล่ะกายตายล่ะเด้นี่ ปีหน้าปีฮื้ออาจจะออกเห็ดนะคะ แต่ว่าเชื้อที่ว่าเป็นก้อนอันนี้ลุยสั่งมาใส่แล้ว
แล้วสมุนสิ มันเป็นโพน
ใส่แล้ว พุ่นไปต้องพุ่นพุ่น
ที่เราต้องมาใส่แล้ว เกิดเกิด ตั้งแต่ไปแต่เกิดแห้งเลย
มันซุ่มบ่
มันเป็นหุ่มเป็นอย่างหน้าเป็นคือยังในปลาดีนะ คือเสียงเป็นอย่างแล้ว ในเสียงเอาเสียงมาใส่ จะเกิดดีอยู่ ยังมาเห็นข่อยบ่
มาเบิ่งกันพี่น้องค่ะบอกว่ามาสิเห็นเนาะ อยู่มากอย่าหัว
เจ้านั่นล่ะเจ้ยุ้ย
มาเบิ่งกันพี่น้องว่าจักปีนะคะหลังจากที่เขาใช้เหือเพิ่งเริ่มใส่ปีนี้นะคะมาเบิ่งว่าจักปีหลังจากที่เขาใส่เสื้อแล้วว่ามันจะเกิดยามใดนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดยากแน่จักหน่อยถ้าเขาโละปลาปลูกนะมันจะเกิดง่ายแต่ว่าอันนี้มันเป็นไร่นานะคะโลไร่นาปลูก และสารเคมีมันยังเหลือ ตกค้างอยู่นะคะก็มาลุ้นกันว่า มันสิออกยามใด สิได้เก็บยามใดพี่น้อง มาลุ้นซอยกันนะคะเดี๋ยวมันเกิดตอนไหนจะอัปเดตให้ดูนะคะ